คลิปนี้เป็นการแสดงละครเพื่อเตือนภัย มีภาพและเสียงความรุนแรง บุคคลผู้มีอายุไม่เกิน สิบสาม ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำในการรับชม
พี่แบนรู้ไหมอะไรใหญ่กว่าปลาวาฬชุบแป้งทอด อืมพ่อปลาวาฬชุบแป้งทอด ไม่ใช่เฉลยปลาวาฬชุบแป้งทอดสองชั้น
อืมอืม
พี่แบนอะไรเอ่ยตู้ทองเคลื่อนที่ไม่รู้อะค่ะนั่นไง
สวัสดีเด็กๆทำอะไรกันอยู่หรือ
อืมมองตู้ทองเคลื่อนที่อยู่ครับ
อะไรของพวกเธอนินทาคนอื่นมันไม่ดีนะเห็นไหม
หูแหวนสวยจังเลยอ่ะอยากได้บ้างอ่ะหูนั่นมันซัมซุงน้อยรุ่นใหม่อ่ะอู้อยากได้บ้างอ่ะอู้
อยากได้ก็เก็บตังค์ซื้อเองแซ่ไปแหละได้อวดแหละ
ใส่ทองเยอะขนาดนี้จะไม่ถูกโจรปล้นหรอกเลย นั่นนะสิ
มามีค่ะหนูกลับมาแล้วค่ะ
เจเจทำไมใส่ทองหยองเต็มตัวอย่างนั้นล่ะลูก
เอ้ามามีค่ะมีเงินนะเป็นน้องมีทองนะเป็นพี่หนูมีทั้งเงินทั้งทองเนี่ยหนูเป็นทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะคะ
เจเจ เด็กที่ไหนเขาใส่ทองกันอย่างนี้ล่ะลูก
โหมามีค่ะเดี๋ยวนี้มีเงินมีทองใครก็เกรงใจกันทั้งนั้นแหละค่ะมามีเนี่ยหนูไปห้างนะประตูก็เปิดให้เองไปเข้าห้องน้ำก๊อกน้ำก็ไหลน้ำเองเลยเป็นไง
มันเซ็นเซอร์ลูก
ถ้าหนูมีเงิน
เจเจไม่ต้องมาพูดอะไรเปลี่ยนเรื่องเลย หนูรู้ไหมว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีนะลูกนะ หนูอย่าใส่แต่งตัวล่อโจรล่อขโมยรู้ไหม แล้วหนูจะเจ็บตัวเอง แล้วก็พวกมือถืออะไรพวกนั้นลูกอย่าโชว์ มันล่อตาล่อใจขโมยรู้ไหม
โหมามีค่ะหัวโบราณมากเลยอ่ะเดี๋ยวนี้ค่ะเขาจะกล้าขโมยกล้องวงจรปิดเต็มบ้านเต็มเมืองเลย
โอ้ไม่ต้องมาเถียงมามีอ่ะ
ค่ะค่ะ
อืม
อืมอากาศดี อืมอุปกรณ์พร้อม ได้เวลาอวดรวยแล้ว พวกเด็กๆเมื่อวานไปไหนกันหมดเนี่ย วันนี้คนไปไหนหมดเนี่ยเราจะมีคนให้อวดรวยไหม วันนี้วันอะไรกันเนี่ยไม่มีคนเลย
ส่งของมีค่ามาหมดนะเอาของมีค่ามา
อย่าทำอะไรหนูเลยค่ะอย่าทำอะไรหนูเลยอย่าทำอะไรหนูเลย
หนูอยากได้ส่งของมีค่ามาหมด
เนี่ยเอาเอาไปเลย
เอามาอีกเอามาอีกเอามาเอามา ไหนไม่อะไรอีก ไม่อะไรอีกไม่อะไรอีก แหวนแหวนแหวนมาแหวนมา มีอีกเอามาอีกเอามาอีกไหนไหน เอามาอีกเอามาอีก เฮ้ยถอดไม่ได้ไม่ถอดไม่ได้อะ
อย่าแบบนี้ไม่ถอดไม่ได้แต่อยู่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
จะไปไหนหรอ
นิ้วหนู โอ้ยนิ้วหนู เจ็บนิ้ว
กินอิ่มได้หลายมื้อเลย
โอ้ยนิ้วหนูโอ้ยนิ้วหนู
มันเป็นความผิดของเธอเองนะเธออยากจะมาใส่ทองล่อฉันทำไมเล่า ไปแล้ว
เจ็บช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยนิ้วนิ้วหนู ใครก็ได้เรียกรถพยาบาลให้ที โอ้ยเจ็บช่วยด้วย
อย่าใส่ของมีค่าล่อโจรล่อขโมยมันอันตรายรู้ไหมคะ เจเจทำไมใส่ซองช่องซอง
ซองเลยเรา ซองมันเองสิซองซองมัน